สวัสดีครับวันนี้มาเล่นโหมด Ultra Rapid Fire อะไรวะเนี่ย skin boost ปลดล็อก skin boost แล้วคุณกับเพื่อนร่วมทีมของคุณจะได้ปลดล็อก skin แบบสุ่มฮะ ฮะ เย่เลือกตัวไม่ได้เหรอ ช่างมัน โอเค เล่นเคนเนนก็เคนเนนครับ อย่าเลือกมาก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค Ultra Rapid Fire รู้สึกว่า skill จะ cooldown เร็ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาลด cooldown มา เราจะเอาให้มันเป็นความแรงทั้งหมดเลย rune ก็จะเป็นใช้ rune เอ่อที่ไม่มีเกี่ยวข้องกับลด cooldown โอเค เออเออเดี๋ยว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 เฮ้ย ชิบหาย มัวแต่ มัวแต่แพร่มเรื่องว่าจะใช้ rune อะไร จนลืมเปลี่ยนมัด จนลืมเปลี่ยน spell เย็ดเข้ โอ้โห what spell ยังกับคนเวลสิบ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะแล้วเมื่อกี้ผมกดสลับกับเคนเนนไม่ใช่เหรอ แล้วเกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ยทำไมผมไม่ได้เป็นเคนเนนน่ะ เหี้ย อะไรวะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับตอนนี้กลายเป็นคนโง่ๆคนหนึ่ง เหี้ย กูเล่นงี้ก็เล่นวะ เจริญพรแล้วครับโอเวอร์ โหมดเชี่ยนี่กับ Rumble เนี่ยนะแม่งไม่ติด overheat กันรัวๆเลยเหรอวะ <laughs> โอ้ย มันมีป่าไหมอะหมดนี้มันไม่มีป่าใช่ไหม เอากูไปล่างก็ได้มึงจองเลนกันไวจังเอากูไปกลางก็ได้ ไปไหนก็ไปครับ เอาอะไรก่อนดีอะเอานี่แล้วกัน โอ้โหโอ้โหยิงกันมัน ยิง <laughs> ยัดแค่ไม่ธรรมดาว่ะ ยัดแค่ยัดแค่ ยัดแค่อะไรของกูเนี่ย เฮ้ย ความลับของ Rumble overheat เขายังใช้ skill ได้ครับท่านผู้ชม เฟสเฟ่ต้องบอกเลยนะครับว่าเราอาจจะมาถูกทางถูกทางหรือผิดทางเดี๋ยวก็ได้รู้ครับ ไม่ไม่มาหุดแทงหน้ายู่อ่ะกาลิโออีกแล้วจำได้เอาเอาเดี๋ยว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 อะไรกันอะไรกัน กูไปอยู่กดโกนมาแล้วกดโกนมาแล้ว อืม แทงแทง ยิง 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 มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน โอ้ยโอ้ย ยังมานะครับบอกเลยยังมาก็เฮียเลยครับ อะไรอะไรรู้จักเปล่าโล่อะโล่อะ โล่อะโล่อะรู้จักไหมฮะฮะ มึงจะเอาไงมึงจะเอาไงมึงจะเอาไง <laughs> แฟดลั่น แฟดลั่นไปดิแฟดลั่นไปดิ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา Rumble หมดนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยรู้สึกว่ามันก็แรง โอ้ยเฮียเอ้ยแรง โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอหอยหลอดตอดกูจัง เฮ้ยมันหายมันหาย มันหายรู้เรื่องบอ นั่นไง กูไปอยู่ ขอให้ทันอย่าเช่ลูเซียนอย่างเซียน อย่างเซียนครับลูเซียน กูมาแล้ว เออ เออ โอ้ ไม่ได้เฮียเลยครับพี่น้องครับ ไปแกงล่างดีกว่าไปแกงล่างดีกว่า มึงคิดไงเล่นวารัสหมดนี้ฮะ ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ต้องไปสัมภาษณ์ครับมึงโดน ร้อนนะดิร้อนนะดิถึงสวงถึงสวง <laughs> อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยรถถังฟังโซนไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยปล่อยกู <laughs> บอกเลยนะครับว่าไม่มีทางไป ทามิยาเจ้ายังไงฮะทำกูไว้เมื่อกี้ อะไรอะไรอะไร เออเออเออเอ้ยมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ เครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อนอือ เป็นไงครับของมันแรงของมันแรงแป๊บนึงเปลี่ยนกัน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ อุ้ยเชี่ยน่ากลัวสัตว์ ริวจะไม่ยุ่งริวจะไม่ยุ่ง มึงอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกูราดน้ำเชื้อเอ้ยไม่ใช่ราดน้ำกรด เอ้ยเอามันเอามันเลยลูกพ่อ เออ เอา มาให้เป็นตัวตัวไป ร้อนนะดิมึงร้อนนะดิร้อนร้อนร้อนไหมละมึงร้อนไหมละมึง เจ็ดเคแม่งแฟดเฉยโอ้โหเงิบเลยกูเอาโกดมา เฮ้ยไปช่วยอยู่อดทนไว้ พวกมึงไม่รอดแล้วมาให้กู burn ซะดีๆ โอ้ยมึงแฟดกันหมดเลยกูไม่มีแฟด เออ โอ้ยนอกเทิร์นแว้นมาแล้วเว้ย เบลอเฮินเบลอเฮินจะหนีไปไหนมาให้กู burn ซะดีๆ ขอ burn หน่อย สวยงามพระรามเก้าชิบหายลืมบททีไว้เพื่อน เออจะไปไหน <laughs> โคตร โคตรเล่าร้อนอ่ะ เจ๊ Rumble แม่งน่ากลัวสัตว์ หนีไปไหนล่ะ ทำเซียนทำเซียน เอาเอาหลงเด็กหลงเด็กหลง
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ตีป้อมมันมั่งได้เวลาเอาคืนแล้วได้เวลาเอาคืนแล้ว เออ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเราร้อนเราร้อน เออ นี่มีฮิวมีฮิวฮิวมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ ไรประโยชน์มานาน พี่มาช่วยแล้วไอ้ขาวอืดใช่ป่ะมึงอะกาลิโอขอย่างหน่อยขอย่างหน่อยเบลนเบลน ลงมาลงมา โอ้ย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  อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู โอ้ย ไอ้ชี้ เออเออ มาอีกดิมาอีกดิใครจะมาใครจะมา เอารัดอันติลาดมึงก่อนเลย โดนเบิร์นเบิร์น ใครอีกใครอีก โอ้โห เจ้าบะเจ้าบะอุ้ยอุ้ยกูไปก่อนละมาดิมาดิหลบเว้ยหลบเว้ย หลบหลบหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เอาดิหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
คนเนี้ยพี่เอง ได้ข่าวว่านายกันเวทเหรอ เราอะร้อนแรงเลยเว้ยอยู่ในปาร์ตี้ร้อนร้อนยังกับไฟเออร์มาให้พี่ burn ซะดีๆขอ burn หน่อย burn burn เฮ้ยทำไมเลือดมึงไม่ลดเลยวะ มึงจะอืดไปแล้วมึงจะอืดไปแล้วมึงจะดีดละกูลงไปด้วยกูลงไปด้วย burn เออ burn กันให้ตายไปข้างนึงเว้ย ไอ้เย้ยไม่เลือดมึงไม่ลดเลยวะ ไอ้เชี่ยมึงอึด มึงอึดอะไรโอ้กูไม่ได้เอาแฟดมา ไอ้มึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเล่นอย่างนี้ดิอย่าเล่นโอ้ย โคตรโกงอ่ะเจ๊แค่ กูโดนกู อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเออร์โอ้โหมึงลากตามทางกูสวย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  เออไฟเออร์ไฟเออร์ไฟเออร์ มึงทำอะไรเพื่อนกู มึงตามมาดิมึงตามมาดิ เฮ้ กาลิโอหรือเปล่ากูว่าแล้วมึงนี่เอง กาลิโอมึงจะเอาไงมึงอยากอยู่ในปาร์ตี้มึงอยากร้อนยังกับไฟเออร์อีกเหรอฮะ แทงง่อยฉมวกง่อยเออ เออ เออ โอ้อ๋ออยู่ในปาร์ตี้ อืม ร้อนยังกับไฟเออร์ไฟเออร์ เออลงมาลงมาลงมาใครใคร ใคร เบลนเบลนสาย burn สาย burn อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับได้รับเม่นย่างหนึ่ง อี เอ เชียร์ครับอืม กูอยู่นี่แล้วกูอยู่นี่แล้วกูอยู่นี่แล้วจะไปไหนจะไปไหนเบลนเบลน โอ้ Rumble สาย burn ดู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 ความเร็วในการ cooldown ของ skill มันแบบกดแบบปุ๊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 บ ว้า โลก็มีตลอดเวลากดมานี่ก็จะแป๊กนะกลายเป็นลุ่งเฉยเลย ขอ ขอเผากบก่อนกบย่างกบย่าง ข้ามไปข้ามไปข้ามไป เบลนเบลน โอ้ย เอ้ยเบลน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  สาย burn นะเว้ยกูอะสาย burn เบลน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  แม่งมันจริง เออ โอ้ย เออ เบิร์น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  โดนดิโดนดิได้ข่าวว่าอึดเหรอได้ข่าวว่าอึดเหรออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อึดก็อึดจริงๆนั่นแหละ ตาย เออ เออ ผมผมแรงกว่าผมแรงกว่าผมมั่นใจ ในความเบลอนี้ มันโซโล่กับบารอนมันมันใช่เรื่องยากไหมเนี่ยหมดเนี่ยผมถามหน่อยเถอะ ได้ไหมได้ไหมอุ้ยเชียร์ได้วะครับ <laughs> เฮ้ยได้เว้ย เชียร์ทำไมมึงไม่เอากันตั้งแต่แรกวะ กูเอาเองแล้วกัน เสกกูดิเสกกูดิอยู่ดีบารอนตาย งงสิมึง <laughs> ไอ้มีคนมีคนรู้มีคนรู้ อะไรอะไร อะไรโอ้ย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  โอ้ยเฮ้ย เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ได้ไหมนั่นน่ะ แล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ยเมื่อกี้มันก็ลุมผมคนเดียวไม่ใช่เหรอ โอ้แล้วมันเกิด ไอ้ลูเซียน กลับไปกัน โอ้ไอ้ไอ้อูวิมโอซัส
Mane na ovuvue vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
ชิบหาย โอ้ ตายมึงตาย อ่ะโดนเอ็นอะไรเนี่ย นี่แพ้เหรอเอาเลยเอาเลย โอ้ยเคนเนนเจ้าหนูสายฟ้า เฮ้ยมึงรีบเหรอมึงรีบเหรอเฮ้ยหมดนี้มึงไม่รีบ มันจะมีโอกาสให้กูออกไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตี
I'm crying,
เชี่ยแม่งโคตรเชี่ย โอ้โห ก็ก็พ่ายแพ้กันไปนะครับ ก็หมด อุลตร้าลาปิดไฟ จะไปหาตัวหนุกๆเล่นกันอีกดีกว่าก็อาจจะเอามาลงกันอีกทีครับ โอเคคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย